เรียนรู้ดูตน สำรวจตน ฝึกจิตตน ตื่นรู้ รู้ตื่น รู้เบิกบาน จักรวาลภายในเท่านั้นมีคำตอบ ธรรมบวกพลังงาน เท่ากับจิตวิญญาณ จักรวาลภายใน เก่งธรรมอย่างเดียวก็ต้องวนกลับมาเรียนใหม่ ในวัฏสงสาร เก่งพลังงานอย่างเดียว ก็ต้องวนกลับมาเรียนใหม่ ในวัฏสงสาร เก่งจิตวิญญาณอย่างเดียว เท่ากับเก่งทั้งธรรมและทั้งพลังงาน รอเวลาหลุดพ้น จิตวิญญาณคือจักรวาลภายในของตน เรียนรู้ดูตน ทั้งธรรมทั้งพลังงานที่ซ่อนอยู่ในกายสังขาร จักรวาลแห่งตนเพื่อก้าวพ้นวัฏสงสาร ชาติแล้วชาติเล่า ภพต่อภพ ชาติต่อชาติ เรียนรู้ดูไปจนกว่าจะว่างในว่าง เจล่า Flower of Life พลังงานโลกใหม่ อ่านโดย One Freedom Life ขอบคุณค่ะ